เอากลับวันนี้เราก็มาอยู่กับผู้ช่วยอีกเช่นเคยวันนี้เราก็มาอยู่กับแมปรถอีกเช่นเคย โอ้ยกระตุก วันนี้เรามาทำอะไรนะไอ้เขียวเหมือนเดิมอธิบายหน่อยผมไม่รู้
เหมือนเดิมที่ผมเคยเล่าทุกคนก็รู้กัน
โอเคแค่นี้แหละ thank you so much
ได้ไหม
อ่ะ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 เออทุกคน
ภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
Yes I can.
ไม่ใช่
Oh yes I know.
ไม่ใช่แอปเปิลคุณเรียกงั้นอ่ะนี่กินโชว์เลย
กินน้ำมัน
อยากกินดี
ตัวกินน้ำมัน
ออกไปจากเรือผมเลยออกไปจากรถผมเลย ตัวมันน้ำมันเนี้ย ไปแล้วมาพูดก็มาพูดมากเพลง
Let it go
ต่อคนเดียวทำอะไรไม่ได้เลย
Let it go ทุกคนครับ ขอให้ทุกคนยังมีความสุขนะครับ ให้ผู้ชายคนนี้ไปหาคุณตอนกลางคืนทุกวันและเวลานะครับ
ไม่
นะครับสาธุจุบมัวสักที ไปหา FC นะไปมาหาผม
เขาจะหาเป็น stalker ว่า
โอเค
ผมจะ stalker
ทุกคนถ้าทุกคนไม่อยากให้คนนี้ไปหาบ้านคุณทุกคนก็ขอให้ทุกคนกดไลค์
กดแชร์กดติดตามด้วยล่ะไม่งั้นผมโดนคนดูผมตอกแน่
ตอกสดๆเลย
ไม่แน่ว่า
เฮ้ยใครเคาะประตูวะหนีแล้วพวกเรา
ไม่มีหรอก
เขาตามมาแล้วเขาตามไปแล้วคุณรีบต่อรถเร็ว
ผมอยู่นอกบ้านเนี่ยผมเป็นดอกสองไงมันเนี่ย
ผมขังไว้แล้วผมโดนแล้วเจ็บตูดเลย
เฮ้ย น่ากลัว
ถ้าคุณไม่อยากโดนแต่พวกคุณต้องกดไลค์นะครับผมไม่ได้กด
แล้วผมอ่ะ
ช่องคุณก็ด้วยทุกคนก็อย่าลืมไปกดช่องเขาด้วยนะช่องเขาทำดีช่องสองคนนี้ทำดีเนาะทำดีเนาะทำดีโอ้
โอเคครับ
กดมากๆกด
มีหลังจากไร้สาระมานานแล้วมาเร็ว
ไหน
หนูจะพูดเรื่องสาระแล้ว
ก็ไม่รู้
เอาล่ะทำไมทุกคนถึงมาเห็นผมอยู่ในโหมดนี้คำจริงผมที่ก่อนจะทำแมปกิจกรรมใหม่ซึ่งกิจกรรมนั้นเป็นกิจกรรมที่ผมชอบมากๆ
เพราะว่ามันมีเน็ตไง
ก็ถูกนะซึ่งกิจกรรมนั้นผมจะทำแล้วแต่ผมก็คงที่พูดช่วยบอกว่ามันไม่มีหรอกนะ
มันไม่มีเน็ตไงคะทุกคน
มีแหละ
พอมันไม่มีเน็ตอะค่ะพอมันไม่มีเน็ตนะคะท่านผู้ชมเราก็เล่นไม่ได้พอเล่นไม่ได้กิจกรรมก็หมดเรียบร้อย
ให้ผมพูดมั่งดิเอาคุณมีสาระ
ไม่แก่ฉันไม่เคยได้พูดบททักทีเลยฉันไม่เคยพูดแหลงถึงกิจกรรมอะไรสักอย่างแกพูดตลอด
เพราะเขาไม่
ห่วย
พูดเขาไม่รู้
จ้าจิเขียน
ขนาดกิจกรรมไม่รู้เลยทุกคน
จ้าจิเขียนไอ้อย่าง
แล้วขัดเองเลยออกไปคุณครับ
บอฮู้ หุย
เฮ้ยดึงทำไม
ทำไมรถดำถุยอยู่นี่มันขี้
เออ
เอ้าคุณขับเหรอ
skin ไง
กินก็ไม่บอกกินก็ไม่บอกยังขับอุ้ยเฮลิคอปเตอร์ ทำไมไม่ขับอ่ะทำไมไม่ขับเฮลิคอปเตอร์
ผมว่าผมต้องเปิดเสียงหน่อยนะ
เปิดประตูยังไม่ได้เลย
ฮัลโหล โอเค หวังว่าเสียงมันจะดังหน่อยนะ
ดังบึ้มบึ้มบึ้ม ไว้ไว้ไว้ปิดประตูไม่ได้
เดี๋ยว
โยโยโยเอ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 เฮ้ยประตูบินประตูบินประตูบัก
เดี๋ยว
มันบักกู น้ำมันรั่วด้วยเดี๋ยว
วัดใครดึงอันนี้วะเนี่ย
ปิงเลย
ดึงล้อ
แล้วบ้านคุณดิผมเพิ่งนั่ง เอาแล้วคุณไม่ติดแล้ว ผมไม่ได้ดึงนะครับท่านผู้ชม เงียบๆกัน
ไอ้ล้ออะไรมันบักวะเนี่ย
ผมเป็นคนดึงนั่นแหละ เดี๋ยวนะ
รถผมแบบโคตรเท่
อย่าบอกเขานะ กาก
โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่เลย
กากจังเลยนะใครมันทุเรศขนาดหน้าเขียวๆอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเตะออกจากรถเลยแหละ
อ๋อหมายถึงเต่าฮะพี่บ่าวพี่หน้าพี่มาหน้าเทมาพี่หน้า
เออ เฮ้ย ความจริง
หน้าเหมือนขี้ หน้าปกเหมือนติดเชื้อราอะไรวะ
เฮ้ยหยุดหยุด
เออกินหญ้าตัดก่อน เหมือนเดิมเหมือนเดิม
หยุดเดี๋ยวนี้ ผมฆ่าคนแน่
เอาไปขายไปขายแต่ปลายหรือหุงข้าววันใคร
วันนี้ผมมีอะไรที่แบบพูดแบบมากมายเลยนะแต่ว่า
เฮ้ย แม่ไม่ เอ๊ะ
ให้ผู้ช่วยเขาพูดก่อนเสร็จแล้วนะ
เฮ้ย สังเกตไหม เขาอัปเดตเหมือนที่มืดไวกว่าเดิมนะ
ไม่ไหว
ไว เราเข้ามาแล้วมืดเลย เห็นไหม
ก็มันใช้เวลานานเอาเวลาเข้า
แล้วคุณแต่ง ตอนไหนนะ จริง
เอาละเราจะไปช่วยพูดเลยแล้วผมจะพูดต่อแล้วนะ โอเค ซึ่ง ผมเนี่ย
ฟิ
มีทำได้ในกิจกรรมแล้วก็ใครเล่นก็คงจะรู้มั่งนะว่ากิจกรรมมันอะไรมากกิจกรรมผมก็ไม่ได้เล่นนานนะกิจกรรม
ว
แบบรถเนี่ยเอ้ย แบบรถผมไม่ได้เล่นนานนั่นแหละตอนนี้ผมก็ขับไม่ค่อยเป็นแล้ว
คัพเค้ก
เดี๋ยวผมมีบั๊กด้วย
ว้า
ใครรู้บ้าง นี่ บั๊กมันจะเร็วขึ้นนะตอนทำอย่างเงี้ยมันจะเร็วมาก
คัพเค้ก
เราเปิดประตูรูมันจะบั๊กนะคนนะรถจะเร็วมากเสร็จแล้วข้อเสียรถคน
ไอ
ที่ผมไม่เอารถไอ้เบนเทนมาก็คือมัน
ยาครีมตูดเจ็บมากเลยขี้ทะลัก หญ้าทิ่มตูดเราบาปแล้วนั่นเราเหยียบหญ้า
นี่ หญ้ามันก็มีชีวิตแต่มันยังไงมันก็ไม่ตายหรอกหญ้ามันต้องใช้รากเข้าใจ เราไม่ได้ทำลายรากมันสักหน่อยมันก็ยังมีชีวิตรอดอะไร มันไม่ได้บอกว่ามันตาย100%มันก็ยังมีรากอยู่นั่นแหละ รถนี้อย่างกินน้ำมันแล้วคุณรู้ไหมโคตรกินเลย
กินน้ำผมไม่ได้กินนะผมไม่ได้กินเลยน้ำมันผมอะไรไม่ได้กินผมยังไม่ได้กินเลย
ผมใช้บั๊กอยู่นะมันนะ คุณไม่กินหรอกคุณไม่อยู่ในน้ำมันตั้งหน่อยคุณอยู่หน้าผมเนี่ย
ผมไม่ได้กินนะผมไม่ได้ต่อสายอะไรอย่างเลยผมไม่ได้กินไม่ได้กิน
เฮ้
ไม่ได้กินครับไม่ได้กินครับผมไม่ได้กินไม่ได้กินผมไม่ได้กิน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 
ขอกินน้ำมัน นี่ผมทำบั๊กกันนะบั๊กโคตรเร็วเลยเฮ้ ผมได้ความรู้มาจากผู้เล่นนะ มาแล้วมืดแล้วมืดแล้วก็มืดเลยนะ เอาล่ะเราตายกับอันนี้เยอะมากงั้นเราต้องหาวิธีเอารอดแล้วแหละ
อ่าน บ่าวข้าวผมไม่ได้กิน
เฮ้ยคุณเครื่องบินตก มันอีเวนต์หนึ่งคือเราไม่ได้สังเกตนะแต่มันคือ โอเค
รีบขับรถให้ไว
มันจบแล้วอีเวนต์เครื่องบินตกอ่ะมองไม่ทันอ่ะโอ้โหจบเลย
ถ้าคุณมอง ผมไม่ได้กินไม่
คุณช่วย คุณเดี๋ยวคุณทำให้เดี๋ยวได้ไหม
ฮะ
เปิดปิดประตูอ่ะ
ทำไม
เดี๋ยว
ปิดประตูแล้วนะ มันมืดอ่ะ
มันคือคุณเปิดปิดรัวๆอ่ะมันจะไปเร็วมาก รถมันจะแบบเร็วซิ่งซิ่งเลยอ่ะโคตรซิ่ง
โอเค โอเคโกซิงโกติงโกติงโกติงเอาไปเลย บีเหมือนเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าภาคใช่ไหม
น้ำมันหมดแล้วอ่ะ
โอ้ผมไม่ได้กิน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 อะไรเลยผมไม่ได้กินเลยผมเปล่าเลยไม่ได้กินสักหยดเลยผมไม่ได้กินอะไรเลยเปล่าแล้วเปล่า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 เพ่เพ่ไม่ได้กิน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 เป็นเซนเลยไม่ได้กินไม่ได้กินไม่กินเปล่าเปล่าไม่ได้กินไม่ได้กิน
แน่ใจ เข้าใจแล้วคุณก็พูดย้ำมันแหละ
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
ผมเข้าใจแล้วว่าคุณจะกินน่ะ
เปล่าไม่ได้กินไม่ได้กินรู้ได้ไงกินละอร่อย
น้ำมันเต็มปากนะแล้วใครจะรู้
โอ้โหว้า
ใครจะไม่รู้ล่ะไม่ใช่ใครไม่รู้ใครจะไปรู้
อยากลองไหมอร่อยอ้วกอ่ะเช่น
ไม่ใช่คุณไม่ยังเป็นคนหรอก
เดี๋ยวอ้วกให้ เอาไหม
กินปุ๊บเดี๋ยวจะตัวกลายเป็นฮาคิดิ
เอาไหม